ห้องนี้ยังขาดสีสันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแต่งไฟให้ดูนะครับ ไฟวิ่งเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะครับ สวยมาก และเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบไฟเส้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นไฟเส้นที่แบบเปลี่ยนเป็นสีรุ้งแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่เลยครับไฟเส้นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น LED strip นะครับผมสามารถเปลี่ยนสีเป็นสีรุ้งได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าเล่นน่าใช้ขนาดไหน ไปดูกันเลยนะครับ ในหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างมา unbox เลยนะครับ สำหรับของใน1กล่องนะครับก็จะมีไฟเส้นนะครับซึ่งผมสั่งมานะครับมีความยาวอยู่ที่ 10 เมตรนะครับเขาก็จะแบ่งเป็น 5 เมตรมา 2 ม้วนแบบนี้นะครับสามารถมาต่อกันได้นะครับรีโมทคอนโทรลอะแดปเตอร์รับสัญญาณรีโมทแล้วก็หัวปลั๊กไฟนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันก่อนนะครับว่าไฟติดหรือเปล่านะครับเสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับก็มาต่อกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้แล้วก็ปลายหัวตรงนี้นะครับไปต่อกับไฟเส้นได้เลยนะครับก็ต่อเข้ากับตัวผู้ตัวเมียให้ถูกนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับนี่ไฟติดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวลองเอาอีกเส้นหนึ่งนะครับมาต่อกันนะครับชึบ ไฟติดทั้ง 2 เส้นเลยนะครับ สีสวยด้วยนะ มาดูที่อะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ จะมีตัว S นะครับ แล้วก็รูปเปิดปิดนะครับ แล้วก็ตัว M นะครับ ลองกดตัว S ดูนะครับ สีมาตรฐานเลยนะครับ ก็กดไปนะสีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ปุ่มกลางเนี่ยก็จะเป็นลูกเล่นแบบแยกเส้นเลยนะครับ ลองเป็นตัว M นะครับ จะเป็นโหมดไฟวิ่งนะครับ มาดูที่รีโมทกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นรีโมทของเขานะครับ ลูกเล่นเยอะเลยนะครับ ลองกด on ขึ้นมานะครับลองเปลี่ยนสีนะ เป็นสีแดงนะครับ สีเขียว น้ำเงิน สีม่วงโหมด auto นะครับ เอามีลูกเล่นเยอะเลยนะครับ มีโหมดตามเสียงเพลงด้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตั้งกันเลยดีกว่า ก็แกะสายตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เริ่มจากตัวเมียนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของไฟเส้นนะครับผม บริเวณด้านหลังจะมีแผ่นกาวให้นะครับ ให้เราลอกแผ่นสีฟ้าออกนะครับ ลอกแผ่นสีฟ้าออกแบบนี้ได้เลยนะครับ บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับจะมีแผ่นกาวอยู่นะครับ จะหนึบๆแบบนี้เลยนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ ผมจะติดเอาไว้บริเวณตรงนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับ ติดได้หมดเลย แผ่นกาวเหนียวแน่นนะครับ เราค่อยๆใช้นิ้วรีดไปนะครับทำคนเดียวได้ง่าย ๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีบาร์หรือว่าแผ่นฝ้าแผ่นเรียบนะครับ ก็ติดได้หมดเลยหมดไปแล้วนะครับ1ม้วน ใครใช้ 10 เมตรนะครับ ก็จะได้ไป 2 ม้วนนะครับ แล้วก็มาต่อกันนะครับ มันจะมีจุดต่ออยู่ตรงนี้นะครับ เอารอยต่อไปซ่อนไว้บนฝ้านะครับ ติดไฟเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสียบปลั๊กไฟกันเลย แล้วก็ลองต่อไฟดูกัน ตอนนี้ติดตั้งไฟเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเปิดใช้งานกันดูเลยนะครับ กด on นะครับ นี่ โอ้โห สีแดงร้อนแรงเลยนะครับ สีแรกนะ สีต่อมานะครับ สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง สีส้ม สีฟ้า และไฟเส้นรุ่นนี้มีความพิเศษนะครับ สามารถวิ่งเป็นสีรุ้งได้นะครับ มาดูกัน นี่วิ่งเป็นสีรุ้งเลยเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับเขาวิ่งเป็นสีรุ้งสวยๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นความพิเศษของไฟเส้นอันนี้นะครับผม ไฟวิ่งเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ความยาว 10 เมตรนะครับ ไฟสีรุ้งเนี่ยก็มีหลายโหมดนะครับ เรากดที่รีโมทดูได้เลยนะครับ วิ่งไปวิ่งกลับได้หมดนะครับ จัดงานปาร์ตี้จัดงานวันเกิดนะโหนี่สวยเลยนะครับผม มีวิ่งแบบหลายรูปแบบเลยนะ วิ่งแบบสีเดียวหลายสีก็มีนะครับ เท่ล้ำไปอีกแบบนะครับเนี่ย และอีกโหมดหนึ่งที่น่าลองนะครับก็คือโหมดกระพริบตามเสียงเพลงนั่นเองนะครับ A B C D E F G มีไฟวิ่งแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเป็นโหมดที่2นะครับสำหรับการกระพริบตามเสียงนะครับผม โหมดที่ 2 ว่าไงโหมดที่2นะครับก็จะเป็นไฟเส้นแบบวิ่งแบบเต็มๆเลยนะ และเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบไฟเส้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นไฟเส้นที่แบบเปลี่ยนเป็นสีรุ้งแบบนี้ได้เลยนะครับผม แถมกระพริบตามเสียงเพลงได้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ราคา 200 กว่าบาทเองนะครับ ได้ไฟสีรุ้งสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีให้เลือกหลายโหมดนะครับ ควบคุมผ่านทางรีโมทก็ได้ หรือว่าแอปพลิเคชันก็ได้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ส่วนท่านใดต้องการให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ พิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ